เดี๋ยวไปเก็บพริกทอดกันนะทุกคนไม่น่าจะใหญ่โตโมโหลานแล้วหลายวันเราไม่ได้เก็บ วิยา หมาม่าจะไปที่สวนนะ
อืม
จะไปเก็บพริกทอดแป๊บนึงโอเคไหม
ไม่ได้
อ้าวทำไมล่ะคะ
ไม่ได้ จะอยู่กับแม่
แป๊บ แป๊บเดียวแป๊บเดียวลูกนะ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะไม่อร่อยเหรอลูกแม่ทำอ่ะ
ไม่อร่อย
โอ้ <laughs> ไม่อร่อย จริงอ่ะ
อืม
โอ้ ป๊าป๊า อร่อยไหมป๊าป๊า
Ahora todo.
อร่อยมากป๊าป๊าบอกอร่อยมาก ลูซี่บอกไม่อร่อย
Aprende, Lucy, aprende.
ข้าวเหนียวอร่อยไหมล่ะ ข้าวเหนียวโอเคหมูปิ้งไม่อร่อยอ่ะมันเยอะไปเหรอ เดี๋ยวข้าวหลังแม่ทำอันเล็กๆให้ลูซี่เนาะ นิดหน่อย
Venga, come uno, Lucy, yo como otro, venga. Come este y yo el siguiente. Venga, ven. Te voy a pintar los labios. Venga. Oye. A ver, con el diseño, come uno, venga. Que yo como otro.
ป๊าป๊าจะกินหมดแล้วน่ะ
Ven, ese trozo, arroma ahí. Vale. Yo como este que es gordo. A ti los gordos no te gustan, ¿verdad? No, come lo gordo. Mira.
มันมีไอ้นี่เหรอมันมีมันหน่อยๆลูซี่ยังไม่
Es finito, puedes comer todo, ¿eh?
ชอบ
Mira. Lo trabajo todo, tira.
โอเคเดี๋ยวแม่ทำคราวหน้าแม่จะเอาเนื้อเอาแต่เนื้อให้ลูซี่อย่างเดียวพอ
Es finito. A Lucy le gustan más finitos, ¿verdad?
อากาศเช้าวันนี้นะไม่ค่อยโอเคค่ะ เพราะว่าหมอกเนี่ยขาวโพลนเต็มไปหมดเลยนะ ตอนนี้เรามากันที่สวนทั้ง3คนเลยนะคะ ให้ดูพริกหวานยักษ์สเปนนะ ตอนนี้แบบว่าลูกใหญ่เบ้อเริ่มเลย แต่ยังสีเขียวอยู่นะคะ ยังกินไม่ได้นะ ต้องรอให้มันเป็นสีแดง คุณสามีก็ฟังเพลงนะคะ รถเลยต้องปิดเสียงนะ แล้วก็มาอยู่ที่ต้นพริกทอดสเปนค่ะ มาตัดเอาไปทำกินนะคะ เพราะว่าเม็ดมันใหญ่เบ้อเริ่มมากเลยนะ รถไม่ได้เข้าสวนเนี่ย 4 วันเต็มๆเลยนะคะ ตั้งใจจะมาตัดเด็ดกินหลายวันแล้วนะ แต่ก็ไม่มีเวลาสักที และช่วง 4-5 วันที่ผ่านมาที่สเปนเนี่ยอากาศร้อนแรงดีมากๆเลย มีหลายคนถามเข้ามาเลยนะคะ ว่าปลูกพริกทอดสเปนแล้วก็งงว่าต้นมันใช่หรือเปล่านะ เราจะให้สังเกตดูนะคะ พริกทอดสเปนเนี่ยใบมันจะเล็กยาวเรียวนะ แต่ว่า ใบมันจะบางๆค่ะ เม็ดมันไม่โตมาก อันนี้พริกหยวกอิตาลีค่ะ ใบมันจะยาวเรียวเหมือนพริกทอดแต่ว่าใบใหญ่กว่าค่ะ ส่วนพริกหวานยักษ์แดงสเปนเนี่ยใบจะหนาใหญ่ประมาณนี้เลยสีเข้มด้วยค่ะ ก็ได้เยอะมากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวจะเลือกเอาที่ไอเม็ดใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ไปทำแกงส้มใส่ปลากระป๋องดีกว่าอร่อย แม่ครัวตัวน้อยลูซี่เนี่ยก็กำลังทำกับข้าวอยู่ค่ะ เขาบอกว่าเขาจะทำต้มซุปให้ป๊าป๊ากินนะ ตอนนี้ก็ใส่เกลือก่อนค่ะ สตรอเบอรี่เนี่ยยังมีให้เก็บอยู่นะ แล้วเม็ดใหญ่ด้วยค่ะ สีแดงสดน่ากิน
เล็กๆแบบนี้ก็จะเอามาทอดนะคะนี่เลือกแล้วนะก็ได้เยอะอยู่นะเนี่ยทุกคน ให้ดูนะคะ เก็บมาได้กันนะ ทั้งพริกหวานยักษ์มะเขือเทศ4,000นะคะพริกทอดที่เก็บเมื่อกี้แล้วดูมะเขือเทศเชอรี่ เยอะมาก แล้วดูตรงนี้โอ้โห มะเขือเทศทั้งนั้นเลยทุกคนอันนี้ไว้สำหรับกินนะคะ ใกล้จะสุกแล้ว
ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะกินพริกทอดสเปนนะ แต่ดูเวลาแล้วเนี่ยไม่พอค่ะ เพราะว่าต้องรีบอาบน้ำแต่งตัวให้กับลูซี่นะ และตัวรถเองก็ต้องอาบน้ำสระผมด้วยเช่นกัน และก็นึกขึ้นได้ค่ะว่าต้องมาทำน้ำจิ้มก็เลยต้องตั้งกระทะแล้วก็เอาพริกแห้งมาคั่วแล้วก็ปั่นๆแบบนี้ค่ะ เราก็จะมาหั่นหัวหอมแล้วก็กระเทียมไปด้วยนะคะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่รถตั้งใจทำมากเลยนะ กินอร่อยจริงๆค่ะ ไม่มีอะไรมากมายนะ ใส่พริกป่นลงไป ใส่น้ำมันมะกอก extra virgin แล้วก็ซอสฝาเขียวบีบมะนาวลงไป คนๆให้เข้ากันก็ใช้ได้แล้วค่ะ อร่อยมากเลย มาถึงเวลาตามนัดพอดีค่ะ เวลาประมาณบ่าย 2 โมงครึ่ง อากาศก็ยังโอเคอยู่นะ หมอกเต็มเลย เรามีนัดกินอาหารกลางวันกันที่บาร์ท้ายหมู่บ้านค่ะ ตอนนี้เขาก็จัดโต๊ะอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะ อาหารก็จะเสิร์ฟแล้วค่ะ โอ้ยหิวจังเลย ญาติของทางสามีนะคะ มีประมาณ 30 กว่าคนได้ค่ะ รวมตัวกินกันแบบนี้ทุกปี
El día 13 hace la cena fin de verano.
Lo cogen en el día, pescado.
No. Pero siempre lo hace con
Chorizo, ¿no?
Sí. Entero, sí.
De aquí no sale, ¿no?
Como que
Toma.
เนื่องจากอิ่มท้องและแน่นมากก็เลยมาเดินย่อยอยู่ด้านนอก และมองไปที่ต้นองุ่นโอ้โหระโยงระยาง ลูกกำลังเปลี่ยนสีอ่ะกำลังน่ากินเลยนะคะ ตอนเนี้ยก็อยากจะเด็ดกินซะแล้วสิรสชาติมันหวานดีมากๆเลยเพราะลูซี่แหละเด็ดมาให้ชิมเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกรถก็เลยจะต้องมาเด็ดจริงๆอ่ะคนสเปนเขาไม่ได้ห่วงห้ามหรอกนะเขาบอกว่าให้เอาไปให้หมดเลยเพราะว่าไม่มีใครกินมากมายนะเดี๋ยวมันจะเน่าเสีย ตรงเนี้ยมันเป็นส่วนของบาร์แล้วก็มีคนนั่งอยู่ตลอดเวลาด้วย มันก็จะเน่าและส่งกลิ่นเหม็นนะ และอีกอย่างหนึ่งผึ้งแมลงวันอะไรมันก็เยอะด้วย ดังนั้นเราก็จะมาช่วยเขาเก็บไปกินให้หมดซะเลยค่ะ เอาไปเลย ไม่รู้ว่าองุ่นพันธุ์เนี้ยมันจะเป็นพันธุ์อะไรนะ แต่ว่าทุกคนเวลากินองุ่นพันธุ์แบบนี้นะคะ ไม่ต้องกินเปลือกมันเข้าไปนะ เปลือกมันหนาค่ะ เราจะดูดกินข้างในก็พอแล้ว โอ้โหเม็ดใหญ่เบ้อเริ่มสวยน่ากินมากๆเลยหวานด้วยค่ะ
Mira, aquí hay montón. Y son grandes.
Mami. Mami. Mami, ¿me puedo subir arriba? Que quiero.
Buah, están encastradas, ¿eh? Toma. Si no, yo solo no puedo, ¿eh?
Ya no cojas más.
Las cojo, pero yo no te puedo.
No cojas más Que.
Toma.
Cuidado al bajar, Eva. Despacio. Agárrate, anda.
A las orejas o a la barriguilla. Mira, yo veía caras tristes.
Sí, pero vamos todos contentos. Que vamos a ver un sitio guay que tiene papá, de patatas y de árboles y de todo.
สองพ่อลูกก็มาถึงบ้านกันแล้ว หลังจากที่เขาพากันไปเล่นที่สวนมันฝรั่งนะรถก็ไม่ได้ไปนะคะเพราะว่าต้องทำความสะอาดบ้านด้วย ลูซี่ก็ขอเอาสตรอเบอรี่ที่เก็บมาเมื่อเช้าเนี่ยมานั่งกินกันอยู่สองคนอร่อยของเขาเลยค่ะ ดูจะเหน็ดเหนื่อยกันมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้รถไปก่อนแล้วนะทุกคน เพราะว่ามันดึกแล้วด้วยประมาณ3 ทุ่มกว่าๆต้องพาลูซี่อาบน้ำนะ ไปแล้วค่ะขอบคุณมากๆเลย สวัสดี